วัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายจะผ่าฟืนไว้ถ้าหุงข้าวให้น้องหมาจ้ะ นี่จ้ะ ฟืนนะคะ ฟืน ฟืน <laughs> ผ่าฟืนจ้ะ พอไม่มีฝนยายก็ต้องเตรียมฟืนไว้ก่อน ถ้าหน้าฝนเราหายาก ฟืนจ้ะ ฟืน ไว้หุงข้าวให้น้องหมาค่ะ ให้น้องหมาให้น้องไก่ คนก็หุงได้นึ่งได้นะคะ ใช้ฟืน ประมาณนี้ยายก็ผ่าง่ายอยู่ <laughs> อันนี้ก็ฟืนเล็กๆ ก็เอาไว้อ่อยไฟเนาะจ้ะ อ่อย บ้านเฮาเอิ้นอ่อยไฟเนาะ ก็เป็น ถ้าภาษากลางเขาก็เรียกอะไรอะ ไว้เป็นเชื้อไฟเนาะ จ้ะ นี่รู้สึกนี่ยายจะตัดแต่งกิ่งต้นสักนี่จ้ะ แล้วก็เก็บไว้ให้แห้งแล้วเราก็เก็บมาทำฟืนอ่อยไฟ อันนี้ ภาษากลางจะเขาเอิ้นอีหยังบุ <laughs> น่าจะความหมายเหมือนกันเนาะ คำว่าอ่อยไฟเนาะ อ่อยกับแบบเราก่อไฟเราก็เอาชิ้นเล็กๆ อย่างเงี้ย เป็นเชื้อไฟเนาะ เนาะเพื่อนเนาะ <laughs> จ้ะ ต้องมี อันนี้ฟืนอ่อย นี่ด้ามฟืนนี่ก็เป็น ยายก็มาหั่น อันนี้รู้สึกจะเป็นไม้กระท้อน อันนี้ตัดแต่งกิ่งกระท้อน ในสวนค่ะ อันนี้ไม้กระท้อนจะเป็นไม้เนื้อแข็งอยู่ นี่ไม้กระท้อน นี่จ้ะ คือด้ามหนึ่งชิ้นหนึ่งนี่เราก็จะหุงเกือบสุกเนาะ จ้ะ อยู่ในสวนยายเยอะ เพราะว่าหน้านี้ก็แต่งเนาะ อันไหนที่อยู่ข้างล่างสุดของต้นสักเนี่ย ยายก็แต่งกิ่งให้สวย ให้เขาเรียวขึ้นไปเลย ที่มันเกินจากที่ไม่สวยเนาะ ยายก็จะแต่ง เนี่ย ก็ประมาณนี้ นี่จ้ะ อันนี้ไม้สัก เราก็แต่งให้เขาเรียวๆ ขึ้นไปข้างบน อันนี้น่าจะยายน่าจะแต่งประมาณ ต้นปีแล้วแหละจนแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็ไม้ของกระท้อนเขา ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปนะคะ ยายก็มาเล่าของคนชาวสวนเนาะ แต่งกิ่ง ไม้ไว้ให้มันแห้งแล้วเราก็มาใช้เป็นฟืนที่มันเป็นประโยชน์ได้นะคะ ในสวนใน นาบางคนมีนาก็ มีไม้อย่างนี้แหละจ้ะ เนาะ ชาวสวนเรา แต่งกิ่ง พอแห้งก็เอามาเป็นใช้ฟืนได้มีประโยชน์ค่ะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ